การทำธุรกิจไม่ว่าจะเล็กหรือไม่ว่าจะใหญ่นะ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะเจนจะบอกไว้เลยคือ การที่เราอ่ะจะต้องปรับตัวเข้าหากับยุคเข้าหากับสมัย หรือการปรับตัวเข้าหากับโลก ไม่ใช่ให้โลกหรือว่ายุคสมัยปรับตัวเข้าหาเราอันเนี้ยไม่ใช่ ปัจจุบันอ่ะสื่อโซเชียลเป็นสิ่งสำคัญในการทำธุรกิจนะคะเห็นไหมเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนอ่ะเขาจะออกมาไลฟ์ขายของเขาจะออกมาไลฟ์ขายของ ถึงแม้ว่าเวลาไลฟ์เนี่ยจะมีคนดูแค่หนึ่งคนหรือไม่มีคนดู แต่ถ้าคนมันมีความพยายามมาอยากจะหาย อยากจะขาย มันก็จะมีความกระหืนกระหายกระหือรือรือในการที่จะไลฟ์ต่อให้ไม่มีคนดูเลยมันก็จะไลฟ์แล้วถ้ามันยิ่งไลฟ์ทุกวันไลฟ์ทุกวันจากคนดู0คนมันก็จะเป็น1คนจาก1คนมันก็จะเป็น2คนจาก2คนมันก็จะเป็น3คนจาก3คนมันจะกลายเป็น10คนนะคะ แล้วถ้าหากว่าเราเนี่ยมีจริตมีจักก้านมีวัฒนศิลป์ในการพูดนะคะ มีศิลปะในการพูดนะคะทำให้คนเนี่ยมันมาชอบ วิธีการพูดของเรามาชื่นชอบความเป็นตัวตนของเราได้นะคะ รับรองค่ะยังไงนะคะ คนดูก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วคนน่ะก็จะมาอุดหนุนสินค้าของเราขึ้น คนเนี่ยก็จะเข้ามาอุดหนุนสินค้าของเราค่ะ อันเนี้ยที่อันน่ะเคยทำมาแล้วจากการที่ไลฟ์ไม่มีคนดูเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะไลฟ์ไม่ทุกวันไลฟ์ไม่ทุกวันไลฟ์ไม่ทุกวันแล้วคนก็เข้ามาดูเรื่อยๆเข้ามาดูเรื่อยๆแล้วก็ใส่จริตจะก้านมีวัฒนศิลป์ในการพูดใส่ inner ในการพูดไปอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ทำให้คนมันตลกหก โปกฮาบ้างอะไรบ้างจริงจังบ้างเล่นบ้างนะคะ คนเขาก็ชอบเราว่าเราเนี่ยมี character แบบนี้นะเจ๊อันก็ต้องเป็นแบบนี้นะ คนเขาเวลาเขาจะซื้อเขาก็ซื้อด้วยความเป็นตัวเราอันดับหนึ่งอันดับที่สองเขาซื้อสินค้านะคะเป็นอันดับที่สองดังนั้นจึงอยากจะบอกว่าใครที่ทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจร้านอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเราอยากขายดีนะคะ ไลฟ์เลยค่ะไลฟ์หามุมกล้องที่มันดีๆสักมุมหนึ่งนะคะ อย่างเวลาเราทำอาหารอย่างเงี้ยเราก็ตั้งกล้องไว้แล้วก็แบบว่า ไลฟ์ไปด้วยทำอาหารไปด้วยนั่นอย่างงู้นอย่างนี้จะมีคนดูไม่มีคนดูไม่เป็นไรค่ะพอหลังจากจบไลฟ์แล้วนะคะ ก็เอาคลิปที่เราไลฟ์นั่นนะคะเอามาตัดต่อลง ทางแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งหรือลงแม่งทั้งทุกช่องทางแพลตฟอร์มที่มีเลยค่ะนะคะ เพื่ออะไรเพื่อให้คนอ่ะเขารู้จักว่าอ๋อ มีอีร้านนี้อยู่ในนี้ด้วยอยู่ตรงนี้ด้วยอยู่ณโซนนี้ด้วยนะคะอ๋ออีร้านนี้ขายแบบนี้นะคะ โอ้มันน่ากินดีเนาะเดี๋ยวตามไปกินดีกว่านะคะ อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นการสร้างตัวตนให้คนรู้จักเรา เพราะเคยมีคนเคยบอกกับเจอันว่าเจอันจะอยู่เฉยๆอย่างนี้ไม่ได้เจอันจะต้องเอาตัวเองอะไปหาคนนะเจก็ไม่เข้าใจว่าเอาไปหาคนยังไง ก็หมายความว่าเอาเราเนี่ยไปหาคนดูด้วยการที่เจอันเนี่ย จะต้องฝึกไลฟ์บ่อยๆไลฟ์บ่อยๆลำพังเจนจะมาทำคลิปลงช่องอย่างเดียวมามันไม่ได้เจนก็ต้องไลฟ์บ้างอะไรบ้างเพื่อที่จะให้คนดูเขารู้จักเรามากขึ้นเจนก็ลองทำตามที่เขาบอกมามันก็ได้ผลเนี่ยเห็นไหมคะนะคะดังนั้นน่ะเราอ่ะการทำธุรกิจเราต้องปรับตัวเข้าหาโลกไม่ใช่ให้โลกปรับตัวเข้าหาเราแล้วเราก็ต้องรู้จักปรับตัวนะคะให้เข้ากับยุคให้เข้ากับสมัยไม่ใช่ให้ยุคสมัยปรับตัวเข้าหาเราอันเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกอันเนี้ยเป็นเรื่องจริงจังนะบางคนอาจจะไม่ชอบคลิปที่จะทำแบบเป็นจริงเป็นจังนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ก็อยากจะทำนะคะโอเคจ้า